เดี๋ยวไอเชฟไม่ใช่หน้าที่มึง
อย่าเพิ่งบวกอ่ะ
มีความตัว
มาเช็คใส่งู
หัวแตกใส่หกหัวแตกไปดีไอเว
ยังไม่มีลูกซองหมดเลย
เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวอะ
เมื่อกี้ก็ใส่โดนหัวไม่หนึ่งไม่เตะ
อย่าไม่มีกระบอกเนี่ยอย่าใช้สเปรย์อย่ายิงหัวไอเชฟโดนโคตรเยอะมันไม่ตาย
อาเต้นมือ
มากายภาพกระทาอยู่
เรื่องมา 500นี่ มันเลยไม่ตายยัดทีเลย
จีจะชนะกูนะ นะ จีจะ
หนาวแล้ว
ใส่อะไรเสื้อขาวเนี่ยเสื้อขาวเนี่ย
เสื้อขาวเนี่ย
เข้าวงอ่ะเข้าวงอ่ะเข้าวงอ่ะ
你说บ้ายา
เอาได้กูหน่อยดิโอ้ใครยิงวะ
ไหนก็ที่ว่า
เข้าวงอ่ะเข้าวงอ่ะ
เอาได้กูหน่อยดิ
ยิงมั่ว อย่าว่าอยู่ดีๆเลือดหายครึ่งหลอดโอ
ใครยิ้งนะ อีนี่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้
แย่ค่าด้วยค่า
มันคว้าระเบิดดูมันจะมันใต้บ่
อย่างนี้เลยเหรอโอ้ดิชอบอยู่ตรงก็จะเนี่ย
ป่า
ก็ตายบ่อยมันบ่
ใต้บ่เฮียอะไรมาฆ่า พวกอาณาพี่ระเบิด
อยู่ที่ตายบ่อย
รู้ว่าเรื่องมึงเตงกันไหน
มันบ่อยไม่ยัง
บอกแล้วมันเรียกก่อนมันจะยิงอ่ะใส่เลยเช็คเสื้อขาวเนี่ยใต้วอเลย
รักแกค่ะ
น่าให้ดีละกูเลย
ใต้วอ
ใต้บ่เลย
อย่างงี้แกถึงจะใช่ของจริงอ่ะ
เสือรักหมดเลย
ไอ้เลอะมีตะวัดด้วยตะวัดด้วย นี
ถ้าน้องเขาเนี่ยหนึ่งย้ายที่อยู่ใต้บ่
่ นี่โดนเม็ดหนึ่ง อ้าวลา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 
ใช่ปะ โอ้โหหูปืนอะไรวะปลอบเลยอะ
เอ็มบีห้า
ใครวะไอ้ที่เหนือ
ที่ หนึ่ง ลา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 ใช่ที่สเต็ปนี้ไหม
ไม่ใช่แล้วคนนี้ไม่ใช่ละ
โอ้พอมึงอะ
วันนี้ไม่ใช่ละอัดตัวอย่างเดียว
อะไรวะ
ดิอุ้ยน้อง
MP5 เลยเหรอ
ใส่เลยโว้ย
ใช่
เกิน
ไป
ยังกูเนี่ย
ไอ้เช่นเอานัดเดียวจอดดิ กดตีเงา
มัน
เอาซ้าย
แต่ว่ากูว่ามีอีกหนึ่งตัวนะใครวะ
พอตัวงง
ตัวยืนเออไอ้ควาย
มันใช่ MP5 อ่ะ
คนนี้ต่อคนนี้ต่อคนนี้ต่อ
มา มาเลย
เอจูปังเอจะมี
ปลาลาลาเกเย
ตายมาตายมา
แต่ว่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรืออีกตัวหนึ่งมีไหนวะ
เดี๋ยว
ป้าเจนี่นนนเนี่ยกล่าวขอรับดีกูรัก
กดตี เดี๋ยวเดี๋ยวเขา ใส่เลยใส่เลย
เออมาแล้ว เล่งแดงดีกับ เดมอนไอบีอะ
โอ้ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง พันยาบ้าง
รู้มึงหมูคือหายท่าน
ตัวในค่ายคนน่ะก็ปีนี้ค่ายค่าย
จะสู้อะไรบอลมา
อย่าบอกผู้หนาวผู้หนากับที่หนึ่งนั่งกว่าอยากกับไอ้นี่ยิงกันนะ แดง
ค่ายเลย
ไม่ใช่หรืออีกคนหนึ่งมีไหน
คนนึงไม่รู้มันไม่ลอยมั้ง
ใช่ไหม
ถ้ามันลอยมันจะตีออกแม่งเลย
มันอยู่ในบ้านไหนกัน
ไม่มีเราไปตอนแรกก็เสียดีความเดิน
เนี่ยยิ่งกว่านักแข่งไงยิ่งไงเดิน
ไอ้เช่นนี่สเต็ปมันไม่ค่อย มันก็เร็วนะแต่ว่าไม่ค่อยติดเท่าไหร่ไงถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์นี่ 80% ได้นะเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยเช็คเกือบ
เมื่อกี้กูไม่มีลูกซองอ่ะกูก็เลยยิงไม่โดนเลย
โดนที่หัวไอ้เนี่ย ก็มันโดนที่เมื่อกี้ที่หัว
โดนหัวเม็ดเดียว ไม่ตาย
ลองยาวะนี่
ปัง ปัง
อัดตัว
ไอเชนนี่สติมันดีมาก
บอกแล้วฝึกแบบนี้เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีเองอะ เล่นนี้ถ้าหนักค่าได้สัก3ตัวนี่สเต็ปมันขึ้นมาเลยอะน่าจะรู้สึกว่าขึ้นเลยนะ เพราะโอ้เมื่อกี้นี่กูโดนอะไรกูบอกว่าไก่เอา
โอ้โห
อุ้ยอัว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ๋อ
บักบักบัก ปัญญาก่อน
พยาพยาที่มึงอะพยาได้แล้ว
ถ้ากูไม่พยายามกูจะสู้อ่ะ
กูมึงเกือบตายแล้วไอ้ควาย
ตายเหี้ยอะไร
ไม่ตายเหี้ยอะไรหัวเยอะกันนะ
เข้าหัวเมื่อกี้นี่
เตะทีก่อนนะเข้าหัวสองตาเลย
อัดตัวแล้ว
จะเป็นเหี้ยอะไรวะไม่โดนหัวสักนิดเลย
สเปนอะไรอ่านด้วยอาจารย์พ่อชา อะไรที่เจ้าสองคน
ไอ้เหี้ยสไปตัวพอตัวจริงหลาย
เมื่อกี้หนักอะไอ้นี่ก็ใส่การจับมือไม่ใช่กะ
ยังไงไอ้
เออ
เออใช่
นาโดไอ้เช่งนี่นะ
ใช่
ยันนี้เก็บใส่ละใส่หัวยิงอีกหน้าเดียวกูล่วงเลยครับ
โอ้มันจะรู้มาเลย
อีกตัวหนึงอยู่ไหนอะ
อัดตัวไอ้เหี้ยเล็งแดงขึ้นได้ไงวะ
มึงไปสองหน้าเนี่ย
ฮีวอฮีวอ
ตาย